สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ 17:20 น.นะครับทางช่อง3แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของหวย30ล้านอีกแล้วนะครับวันนี้จะเรียกว่าเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่เขา เรียกว่ามีหน้าที่นะฮะเป็นทนายของทางครูปรีชานะครับที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะได้มีการพูดกันมาในหลายๆครั้งในช่วงนี้นะครับว่า ครูปรีชามีพยานใหม่นะเกือบ10 ปากแล้วมีโอกาส พลิกนะฮะหวยอาจจะเป็นของครูปรีชาก็ได้จริงหรือเท็จยังไงนะครับวันนี้มาฟังความคืบหน้านะครับจากทนายของครูปรีชาครับทนายวรยุทธ์บุญวงศ์ใสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งที่ผมพูดคง ไม่ผิดไป จากที่ทุกๆคนในฝั่งของครูปรีชาหรือทางพิทนายคิดถูกไหม
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดนะคือมีโอกาสที่จะกลับมาหรือมีแน่ๆหรือพลิกแน่
มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องโอกาส มันเป็นความจริง
เป็นความจริง
ครับเป็นความจริงซึ่งที่ท่านบอกว่าที่ทางคุณหนุ่มบอกว่า เป็นพยานใหม่จริงๆแล้วมันไม่ใช่พยานใหม่ต้องขออนุญาต
ครับ
เรียนว่าพยานที่อ้างถึงกล่าวถึงนี่นะฮะที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่เนี่ย
ครับ
ที่ผมได้ให้ข่าวไปเนี่ยไม่ใช่พยานใหม่แต่เป็นพยานเดิมที่รู้เห็นในวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่31ตุลา
กี่ปากครับ
ก็ผมแจ้งไว้ไม่เกิน10ปาก
ไม่เกิน10ปากถูกไหมฮะยืนยันว่าเป็นพยานเก่าแต่ทำไมข่าวถึงออกมาเป็นพยานใหม่
ครับ อ๋อก็เขาก็ไม่เคยให้การกับพนักงานสอบสวน แล้วก็ไม่เคยไปให้การที่ไหน
อ๋อยังไม่เคยไปให้การกับพนักงานสอบสวนเลย
ยังครับ
แล้วทาง พี่ยุทธเองหรือทนายยุทธเองเนี่ยถือเป็นตัวละครใหม่ไหมวันนี้
ก็แล้วแต่คนจะมองเพราะว่าก็ถือว่าผมก็เป็นทนายคนใหม่ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเข้ามาดำเนินการในส่วนของคดีอาญา
นานหรือยังครับ
ก็ยังไม่นานครับ
ยังไม่นาน
ครับ
ก่อนที่เราคุยกันเรื่องของคดีอาญานะครับผมขอถามอย่างนี้ก่อนหน้านี้นะฮะเห็นบอกว่ามีเรื่องของการที่ทางฝ่ายครูปรีชาเนี่ยนะฮะจะขึ้นศาลแพ่ง
ครับ
ถูกไหมครับในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่มีข่าววงในหรือพี่อาจจะได้ยินมาหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ
ครับ
ว่าอาจจะให้รอก่อน รออาญาก่อน
ครับก็ในส่วนของ ข่าวแล้วในลักษณะอย่างนั้นก็อยู่ที่การดำเนินคดีของแต่ละฝ่ายซึ่งเป็นการดำเนินคดีในส่วนของแพ่งนะครับเพราะว่าตัวแพ่งนี้ผมไม่ได้รับผิดชอบนะครับก็เป็นเรื่องของที่ทางฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยจะดำเนินการยังไง
ฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมายื่นคำร้องขอให้จำหน่ายคดีชั่วคราวก็ได้ซึ่งผมก็เคยบอกไว้ว่าถ้าอยากให้คดีนี้เนี่ย จบโดยรวดเร็วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้รู้ว่าหวยเป็นของใครเนี่ยอย่าไปยื่นคำร้องขอจำหน่ายคดีชั่วคราวให้สืบพยานไปเลย ซึ่งศาลท่านจะได้ตัดสินไป
เอาตรงๆเลยแล้วกันนะฮะคืออย่างนี้คือผมเองไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านกฎหมายสักเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยเขามักจะพูดกันนะฮะ
ครับ ครับ
แพ่งยืนตามอาญาแพ่งยืนตามอาญาอย่างเงี้ย
อันนี้คือภาษาชาวบ้าน ซึ่ง โดยภาษากฎหมายแล้วเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงในส่วนแพ่งเนี่ยจำต้องรับฟังในส่วนของคดีอาญา อันนี้คือตัวกฎหมายแต่ภาษาชาวบ้านที่คุณหนุ่มพูดนี่คือภาษาชาวบ้าน
ครับ แต่ชาวบ้านคือแพ่งเนี่ยมักจะยืนตามอาญา
ครับ แต่ข้อเท็จจริงในส่วนของโจทก์คู่ความเนี่ยนะคู่ความแต่ละฝ่ายทั้งโจทก์ทั้งแพ่งทั้งอาญาเนี่ยต้องเป็นคนเดียวกันและข้อเท็จจริงนั้นก็เป็นคนข้อเท็จจริงในลักษณะเดียวกัน
ฮะ
ชุดพยานหลักฐานก็ชุดเดียวกัน
ครับ
ครับ
แต่ที่แน่ๆนะฮะคือ มีคนหลายๆคนเขาพูดกันแต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะ
ครับครับ
เขาก็จะบอกเลยว่าณวันนี้เนี่ยในมุมของ อาญาเนี่ยนะฮะทางฝั่งครูปรีชาเนี่ยเสียเปรียบแต่ถ้าเกิดเป็นแพ่งเนี่ยครูปรีชาได้เปรียบ
ก็แล้วแต่มุมมองก็แล้วแต่มุมมอง
พี่ได้ยินอย่างนี้ไหม
ผมไม่ได้ยินฮะผมไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอย่างนี้เพราะพี่ก็ต้องมั่นใจในอาญาของพี่แหละเพราะพี่ว่าอาญา
อ๋อแน่นอนฮะ แน่นอนก็คือว่าถามว่าความมั่นใจเอามาจากไหนความมั่นใจก็คือว่าในส่วนของตั้งแต่ผมได้รับแต่งตั้งให้เป็นทนายความเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
มั่นใจไหม
แล้วก็พยานหลักฐาน
แต่ประชาชนอย่าลืมนะประชาชนทั้งประเทศเขา
ที่ไปพบ
เทใจไปทางหมวดจรูญอย่างเดียวเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสาเหตุที่ว่าคำตอบคำถามคือว่าไม่เป็นไรเพราะเห็นว่าตัวประชาชนที่ว่านี้เนี่ย ไม่รู้ข้อเท็จจริง ไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงไม่ได้เห็นพยานหลักฐานที่จะนำเสนอต่อศาลเนี่ย
แต่พี่ยุทธรู้แล้ว
รู้แล้วครับ
ไปดูมาแล้ว
ดูแล้วครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
อะไรที่ทำให้มั่นใจกันนั้นขอสักนิดนี่เผยแพรมๆหน่อยแพรมๆ
ก็เป็นประจักษ์พยาน
เอาแพรมๆ
ก็เป็นประจักษ์พยาน
10 คนเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับ คืออย่างนี้คุณหนุ่มฮะพยานที่จะสามารถนำเสนอในส่วนของคดีอาญาดีนะฮะต้องเป็นประจักษ์พยานเราต้องนำสืบให้ศาล จนสิ้นกระแสความและหายสงสัย
ครับ
นะฮะมันต้องหายสงสัยเลยต้องให้ศาลหายสงสัยดังนั้นประจักษ์พยานที่เราจะนำมาเนี่ยพยานที่เราจะนำมาสืบนี่ต้องเป็นประจักษ์พยานที่มีน้ำหนักเชื่อมั่นและสามารถ ฟันธงได้ว่าจำเลยผู้กระทำความผิด
อย่างแผน ในแผน
แผนไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่อยู่ในแผนผม
อ๋อเหรอ
ครับ
มีอย่างนี้ด้วยไม่อยู่ในแผนคุณด้วยแต่เขาถือเป็นพยานไหม
ครับ ก็ถือเป็นพยานฮะ
แต่ไม่ได้อยู่ในแผนคุณไม่ได้
ไม่อยู่ในแผน
น้อยมากไม่เกี่ยวเลย
ก็เขาช้ำแล้ว
โอ้โหใช้คำว่าช้ำแล้ว
ครับ เขาคือภาษาช้ำนี่คือเป็นภาษาด้านที่คุยกันนะคุยทางด้านกฎหมายว่าพยานปากไหนที่จะมีน้ำหนักหนึ่งต้องเป็นพยานถือว่าเป็นประจักษ์พยานถือว่าเป็นพยานชั้นหนึ่งต้องรู้เห็น ต้องรู้เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูและรู้เห็นเกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริง
ครับ
พวกนี้จะมีน้ำหนักให้ศาลเชื่อได้ นะฮะส่วนแผนเนี่ยไม่รู้แต่ว่าผมมองว่าเขาช้ำ
ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยทางครูปรีชาเนี่ยได้มีการไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ดำเนินคดีถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ไปแจ้งกี่ข้อหาตอนนั้น จำได้ไหม
คือการไปแจ้งความคืออย่างนี้เนื่องจากคุณครูไม่ได้เป็นนักกฎหมายการแจ้งความคุณครูก็ไปแจ้งตามข้อเท็จจริงส่วนพนักงานสอบสวนเขาจะรับเป็นคดีเป็นข้อหาอะไรตามกฎหมายนั้นเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ซึ่ง
ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
โอเคแต่ทีเนี้ยในวันนี้เนี่ยทางครูปรีชาเอง ออกมาให้ข่าวแล้ว ขอฟ้องเอง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พอฟ้องเองเนี่ยสิ่งที่ครูปรีชาจะได้เปรียบคืออะไรบ้าง
ในส่วนของการได้เปรียบก็คือว่า
คือก็ต้องการดึงเรื่องจากตำรวจออกมาหรือเปล่าเอาก็ว่ากันตรงๆ
เรามีสิทธิ์ ไม่เกี่ยวฮะเขาในส่วนของตำรวจก็ว่าไปตอนนี้พนักงานสอบสวนเขาส่งไปแล้วนะ
เพราะตอนนี้ทั้ง
ในเรื่องของตำรวจนี่เขาส่งไปที่อัยการเลยนะ
ทางไหนภาค 7เหรอ
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งภาค 7 ทั้ง กองปราบหรือไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับทั้งสองเรื่องคืออย่างนี้ฮะตอนนี้มันมีอยู่3เรื่องที่เราทางคุณครูดำเนินการในส่วนของอาญามีอยู่3เรื่องก็คือมีเรื่องของปปป.ก็คือ157เกี่ยวกับท่านที่มีการแจ้งความกับท่านกองผู้การ
สืบสวนกลาง ผู้การ
เรื่องนึงอันนี้ก็คาอยู่ที่ปปช.อีกเรื่องนึงตอนนี้กองปราบที่เราแจ้งความตอนนี้ทางกองปราบก็สั่งไม่ฟ้อง
ผู้การจังหวัดนะ ครับ
แล้วก็ส่งไปที่อัยการตอนนี้อยู่การระหว่างพิจารณาของอัยการซึ่งเราจะต้องร้องขอความเป็นธรรมเข้าไป นะครับส่วนเรื่องที่ว่าเราถูกเป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาที่สั่งฟ้องเราก็อยู่ที่อัยการเหมือนกัน ครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้การที่ทางครูปรีชากับทางทนายยุทธเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
เดินไป ฟ้องเองเนี่ย ผมถามหน่อยว่าไอ้การไปฟ้องเองเนี่ยเท่ากับว่าทางไอ้คดีที่มีการไปแจ้งความเนี่ย มันต้องแยกออกจากกันถูกไหม
อ๋อไม่เกี่ยวฮะก็ใช้ข้อเท็จจริงเดียวกันนั่นแหละฮะ
ใช้ข้อเท็จจริงเดียวกันแต่ว่าคือเขาก็ไม่เกี่ยวแล้วถูกไหมอัยการก็จะไม่มีสิทธิ์แล้ว
เพียงแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ฮะเป็นเรื่องที่เราต้องไปว่ากล่าวกันกับศาลเอง
เพราะคุณก็เป็นคนจัดการเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นแผนการอันหนึ่งหรือเปล่าที่ต้องการจะดึงเรื่องทั้งหมดออกจากอัยการ
ก็อย่าไปเรียกว่าแผนการเป็นเรียกสิทธิตามกฎหมายฮะ
ลิขสิทธิตามกฎหมายโอเค
ใช่ครับ คือตอนนี้คือผมเรียนคุณหนุ่มอย่างนี้ว่า กฎหมายตอนนี้นะฮะบทบัญญัติของกฎหมายใดที่ให้สิทธิ์กับทางคุณครูเนี่ยทางทีมกฎหมายเราจะใช้สิทธิ ทุกตัวบทกฎหมายครับ
ซึ่งผมเชื่อหลายๆคนอาจจะงงกับสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่
ครับ
ผมขอขยายความสักนิดหนึ่งนะฮะคือตอนแรกเนี่ยนะฮะทางครูปรีชาเนี่ยได้มีการไปแจ้งความนะครับแล้วทางตำรวจเองก็ต้องทำสำนวนแล้วก็ยื่นให้กับอัยการ
ครับ
ถูกไหมว่าอัยการเนี่ยสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง
ครับ
ถูกไหมครับทั้งหมดเนี่ยก็คือตอนหลังก็คือถูกดึงเรื่องมาที่สอบสวนกลาง
ครับ
ถูกไหมฮะสอบสวนกลางก็ได้มีการดึงเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาทำ
ครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่นะฮะว่าทางครูปรีชาเองเนี่ยถูกหมายจับ
เคย
ถูกไหมฮะเคยถูกออกหมายจับนะในเรื่องของแจ้งความเท็จ
ถูกจับใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทางตำรวจเองก็ได้ออกมายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องลอตเตอรี่เลย
ก็ไม่รู้ในส่วนของตำรวจผมไม่ทราบในส่วนตรงนั้น
ถูกไหมฮะ ไม่รู้ไม่เป็นไร เขาพูดลักษณะอย่างนั้นถูกไหมฮะแต่ณวันนี้
ครับ ครับ
ทางครูปรีชาเองก็รู้สึกว่าอ๋อเรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องถูกส่งให้อัยการยานส่งฟ้องอย่างที่ผมบอก
ครับ
วันนี้ก็เลยลุกขึ้นมาฟ้องเองเพื่อจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองออกมา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดจากอัยการตรงนั้นถูกดึงมาแล้ว
ใช่ครับ ในส่วนเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจคลาดเคลื่อนก็คืออย่างนี้ในส่วนของเรื่องของที่พนักงานอัยการก็เป็นเรื่องของพนักงานการไปเป็นเรื่องของเขาก็เป็นสำนวนหนึ่งที่ตั้งอยู่
เป็นเรื่องของเขา
ก็เป็นเรื่องที่พนักงานอัยการจะใช้สิทธิ์ในการดุลพินิจในการวิพิจารณาแล้ววินิจฉัยว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่เป็นเรื่องของอัยการ
ครับ
ส่วนของเราก็คือเป็นเรื่องของราษฎรที่ตกที่เรามีสิทธิ์แจ้งความไว้แล้วแล้วเราเห็นว่าพนักงานสอบสวนที่มีคำสั่งไปนั้นน่ะ ไม่ชอบตามข้อเท็จจริงไม่ชอบตามข้อกฎหมายแล้วเราไม่เห็นพ้องด้วย
ครับ
เราก็เลยนำข้อเท็จจริงตรงนี้ไปเสนอศาลใหม่อีกทีหนึ่งว่าให้ศาลท่านพิจารณาว่าข้อเท็จจริงตามที่เราเสนอไปนั้นน่ะการที่พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องนั้นไม่ถูกต้อง
โอเคก็คือเรียกว่า อย่าให้ใช้เรียกคำว่าแผนเลยเรียกว่าเป็นสิทธิ์
สิทธิตามกฎหมายใช่ครับ
ของครู นะ
ครับ
โอเคพักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา10คนนั้นนะฮะผมไม่ถามชื่อหรอกผมอยากจะรู้แค่นั้นเองว่าดีเทลเล็กๆน้อยๆของ10คนนั้นน่ะ เขาเห็นเขาไปสัมผัสเขาไปรู้อะไรมาผมขอสักนิดหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดกับทนายยุทธนะฮะซึ่งเป็นทนายของครูปรีชาอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ผมพูดถือว่า พอจะเข้าใจใช่ไหมผมเองพอจะเข้าใจถูกไหม
ครับ
ก็คือเรื่องของเรื่องคือในเมื่อครูปรีชาไปแจ้งความ
ครับ
ปรากฏว่าทางตำรวจได้มีการดึงเรื่องไปทำทางกองปราบดึงเรื่องไปทำ
ครับ
ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องทางคุณก็เลยเอาไปสั่งฟ้องเอง
ใช่ครับ
คุณก็เลยไปฟ้องเอง
ก็คือเป็นการใช้สิทธิ์
ในเมื่อเขายังไม่สั่งสักทีคุณก็ใช้สิทธิ์ของคุณในการฟ้องเอง
เปล่าเขาใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ใช้สิทธิ์
พนักงานสอบสวนนี่ใช้สิทธิ์ไปแล้วคือสั่งไม่ฟ้องฮะ
สั่งไม่ฟ้องไปแล้วคุณก็เลยฟ้องเองซะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคนะครับผมถามถึงเรื่องพยาน10ปากสักนิดนึง
ครับ
10ปากที่คุณบอกว่าเป็น พยานเก่าๆผมเคยได้ยินนะฮะว่า ทุกคนไม่กล้า ขึ้นให้คำ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงไม่กล้า
ก็เนื่องจากว่าพยาน แต่ละปากนี่นะฮะที่อยู่เป็นพยานต่างจังหวัด คือโดยชาวบ้านเนี่ยนะฮะถ้าคุณหนุ่มเคยไปต่างจังหวัดจะรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านดี ว่าชาวบ้านนี่เขาจะไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องโรงพักเรื่องโรงเรื่องศาลอะไรอยู่แล้วเขากลัวเดือดร้อนหนึ่งก็การกลัวก็เดือดร้อนกลัวการทำมาหากินเสียเวลาอะไรเงี้ยไปยุ่งแล้วก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะยุ่ง นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็รู้เห็น นะครับหลังจากที่ผมลงไปพื้นที่เนี่ยก็ได้ไปพบปะพูดคุยแล้วก็ได้ให้ ก็ได้เข้าไปตรวจสอบได้ไปสอบถามอะไรต่างๆไว้เขาก็ยินดีว่าในส่วนถ้าจะให้ไปพนักงานสอบสวนไปตำรวจไปอะไรนี่เขากลัว
อืม ฮะ
อย่างนั้นขอไปที่ศาล
ครับ
อันนั้นผมบอกว่าได้ถ้าก็ไปที่ศาลก็ไปได้
อ๋อคือถ้าเกิดคือเขายินยอมที่จะไปเป็นพยานให้ในชั้นศาล
ผม ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในชั้นสอบสวนเขาไม่เอา
ไม่เอาครับก็คือเขากลัวไงเขากลัวเหมือนคุณแผน
กลัว
คุณแผนออกมาปุ๊บก็ตอนนี้กลายเป็นอะไรอ่ะเป็นผู้ต้องหาไปแล้วถูกกล่าวหา
ทั้งที่เป็นพยานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เรื่องนี้พยานคนอื่นจะกล้าเหรอ
ก็ถูกไงเพราะอย่างว่าอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของคดีเนี่ยทางกองปราบเนี่ยนะฮะการกองปราบปรามเนี่ยเขารับเรื่องมาเนี่ยมีการแจ้งความร้องทุกข์เข้าไปเนี่ยเขาตั้งประเด็นว่า ทางครูกับทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการ
อืม
นะครับเมื่อเป็นกระบวนการปุ๊บนี่ใครเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องเป็นเท็จหมดอยู่แล้วไง
อืม
ถูกไหมฮะโดยตรรกะมันเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับดังนั้นพยานเขาจึงไม่กล้าที่จะเข้ามา แต่เขายินดีที่จะไปศาล
ผมถามขอแบบ สะกิดนิดๆหน่อยๆแล้วกัน 10 คนเนี้ย
ครับครับ ครับ
10 คนเนี้ย เขาเห็นอะไร
เขาเห็นชัดกว่า
เขารู้อะไรมาเอางี้เขารู้อะไรมา
เอางี้คุณหนุ่มเคยลงตลาดไหม
เคยสิ
เคยไม่เคยตลาดเลสซิตี้เนี่ยเคย
อ๋อไม่เคยสิผมแต่ว่าตลาดราชวัตรผมไปบ่อย
ยังใช่ไหม คือถ้าไปดูโดยสถานการณ์เนี่ยนะโดยภาพโดยอะไรเนี่ยพื้นฐานในบริเวณที่เกิดเหตุเขาเรียกที่เกิดเหตุนะในส่วนของคดีเนี่ยเขาเรียกที่บริเวณที่เกิดเหตุ
อืม ฮะเป็นศาลพระพรหม
โดยตลาดแล้วเนี่ยในส่วนของตลาดนี่มันก็จะเป็นตลาดสด
อืม
ซึ่งมันก็จะมีทุกวันอังคารและวันศุกร์
ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยตลาดแต่ละล็อกเขาก็จะทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกมา
อืม
เป็นล็อกเป็นล็อกมาดังนั้นแต่ละล็อกเนี่ยนะครับมันก็ห่างกันไม่เกิน2 เมตร
อืม
เดินสวนกันไม่เกิน1 เมตรด้วยซ้ำ
อืม
นะครับก็จะตั้งของไว้อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยครับถามว่าพยานประจักษ์พยานเนี่ยนะฮะมัน มีจริงไหม แล้วก็ รู้เห็นอะไรเนี่ยนะครับถามแผนเนี่ยนะครับในส่วนของแผนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขารู้เห็นเรื่องอะไรยังไงแต่ว่าไม่อยู่ในแผนของผมที่เรียนแต่ถามว่าพยานที่ว่านี้เนี่ยเขารู้เห็นไหม
10 คนอีกเกือบ10 คนเนี่ย
เป็นประจักษ์พยานครับคือเขารู้เห็นในส่วนของ ว่าหวยเนี่ย สามารถที่ผมจะนำสืบเอาไปขึ้นศาลนี่นำสืบและชี้ให้ศาลรับฟังได้ว่าหวยเนี่ยเป็นของครูปรีชา
จริงๆอย่างนั้น
จริงๆครับ
แล้วถ้าเกิดว่าขอสักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ10 คนนะขอเอามาสักคนหนึ่งที่พูดให้ฟังหน่อยว่าเขาเห็นอะไรเขารู้อะไรมาเอาแค่คนเดียวนะ
ก็ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นประจักษ์พยานเนี่ย
มาจากพยานอะไรล่ะ
เขาก็เห็นไงเขา
เห็นว่า
เห็นเกี่ยวกับเรื่องหวยนี่นะฮะ
เห็นว่า บอกผมหน่อยเห็นว่า
เอาอย่างนี้นะคืออย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะที่ท่าน
ไม่ผมเดี๋ยวผมนอนไม่หลับเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ บอกผมหน่อยผมนอนไม่หลับผมขอละ
คือเอาเป็นว่า เขา
เห็นอะไร
เห็นมากกว่าขุนแผนแล้วกัน
เห็นว่าเดี๋ยวก่อนนะผมถามเงี้ยเห็นคุณจรูญหยิบขึ้นมา
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
อ่ะ
พูดอย่างนั้นไม่ได้คืออย่างนี้นะ
เห็นว่าครูปรีชาซื้อแล้วป้าปิ่นส่งให้อ่ะ
อ๋ออันนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วอันนั้นพยานไม่ได้พยานใหม่ไม่ใช่พยานผม
แหมพอพูดถึงบ้าบินส่งให้จรูนเอ้ยส่งให้คุณปรีชาปุ๊บอ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วพอบอกเห็นหยิบผมไม่ได้พูดคำนั้น
ไม่คืออย่างนี้คุณหนุ่มคืออย่างนี้ครับพยานที่ผมกล่าวถึงเนี่ยเขาเป็นพยานที่ไม่เคยไปให้การกับพนักงานสอบสวนมาก่อน
อืม
ส่วนเจ๊บ้าบินที่ว่านี้นะครับเขาไปให้การกับพนักงานสอบสวนไปแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะดังนั้นจึงไม่ใช่พยานที่ผมกล่าวถึง
บ้าบินนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ที่ผมกำลังเรียนนี่คือว่าผมเนี่ยไปรับปากทางพยานไว้
พยาน ว่าจะไม่
คุณหนุ่มเชื่อไหมว่าตั้งแต่ผมมาออกสื่อเนี่ยนะครับตอนนั้นผมไปผมไม่ได้ออกสื่อนะเขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครผมก็ไปพูดคุยอะไรต่างๆนะ
ครับ พอออกสื่อปุ๊บเขาจะไม่มาด้วยละ
โอ้โหก็ออกสื่อตอนนี้ ทีวีช่องหนึ่งไปกวนตลาดเลยตอนนี้เป็นนี่เลย
เหรอ
ครับก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเกิดพยานไม่มาผมก็ ไม่มีพยานในศาลนี่นะสู้ไม่อย่าว่าซวยนะก็คือ
ซวยอีก ไม่ซวยไม่ซวยไม่ซวยเอ้ย
ไม่
ถือเคล็ดถือเคล็ด ใช่ไหม
ใช่ถึงแค่นั้นคือว่าถ้าออกสื่อไปหรือไปบอกจุดเขานักข่าวก็จะไปนี่เขา
อ๋อจะไปรบกวนเขา
ไปรบกวนเขาไงฮะไปรบกวนเขามันก็จะมีปัญหา
ไม่ต้องบอกจุดที่เอาแค่พูดเฉยๆว่าเขาเห็นอะไรน้ำจิ้มไงน้ำจิ้ม
เขาเห็นอะไรใช่ไหม
น้ำจิ้มสักนิดน้ำจิ้ม อะไร
มันก็หลายปากต่างคนต่างเห็นนะเขามันคือที่ผมพูดนี่คือเขาไม่ได้เห็นรูปพร้อมกันนะเขาเห็นแต่ละจุดนะเพราะว่ามีการเดินตลาด
เอา
มีการเดินตลาดนะทุกคนจะเห็นเหตุการณ์เฉพาะของแต่ละคน
ครับ อืม
ทุกคนไม่ใช่ว่า10คนที่ผมพูดถึงหรือ30คนที่เคยพูดถึงเนี่ยลุมกันเห็นว่าลุมกันคราวเดียวแล้วเห็นหวยไม่ใช่ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเขาเห็นในส่วนของเขาคนนี้เห็นอย่างนี้คนเห็นเดินอย่างนี้คนเห็นนี่เห็นเก็บคนนี้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถูกไหมฮะคนนี้เห็นถืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะคนนึงเห็น
ฮะ ครับ อืม
เดินถามอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นเดินถามเลยเหรอ
เห็นไหม ก็ไม่รู้
เดินถามกันเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ ก็คือเขาเห็นไงบางคนเห็นว่ายืนดูนี่อยู่แต่ไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ผมถามหน่อยขึ้นไปเนี่ยแล้วขึ้นไปให้ปากคำเป็นพยานบนศาลเนี่ย ไม่กลัวเท็จศาลเหรอ
ก็ไม่เป็นไรนี่เขาพูดความจริงก็อย่างนี้นะคุณหนุ่มนะในกระบวนการศาลไม่ได้เหมือนผมกับคุณหนุ่มคุยกันอย่างนี้
อ่าอ่า
ผมก็คุยคุณหนุ่มคุยกันไม่มีใครรับรองเราเลยนะเนี่ย
อ่า
เกิดถ้าผมพูดไปหมิ่นประมาทใครหรือว่าใครเสียหายที่โดนนะแต่ว่าไปพูดในศาลเนี่ย
โดน ไม่ได้
ผมนี่สามารถพูดได้เต็มที่ เพราะผมพูดในการกระบวนพิจารณาของศาล
อืม อ๋อ
แล้วพยานนี่เข้าไปในข้อพยานเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ผมก็ถามเสร็จปุ๊บ
คุณสามารถไล่ซักได้เลย
ได้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มาซักได้
คือหมัดต่อหมัดว่ากันถูกไหมฮะ
ใช่ แล้วศาลท่านก็นั่งอยู่พิจารณาข้างบน
คือคุณก็รอฝั่งนู้นน่ะพูดมาเลยถ้าคิดว่าทางพยานของคุณนะเท็จก็ถามมาเลย
ไม่ ผม ใช่ผมก็นำสืบไป
อ่า
ผมก็ถามพยานไปพยานก็ตอบไปถูกไหมตอบไปเสร็จอีกฝ่ายหนึ่งถ้าคุณบอกว่าเท็จคุณก็มาถามเขาให้แตก
อ่า อืม
อันนี้คือกระบวนการในศาลซึ่งผมเปิดได้เต็มที่เพราะกฎหมายคุ้มครองทนาย
อืม
ถูกไหมฮะแต่ถ้าผมมาพูดตรงนี้มันไม่คุ้มไม่มีอะไรคุ้มครองผมเลย
นั่นไง
ถูกไหมฮะ นี่อันนี้สิ่งที่อยากให้คุณหนุ่มเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้แล้วกันว่าเดินถาม
เอาเป็นว่าพยานแต่ละปากเนี่ยมีแล้วเขาก็เห็นแต่ละเหตุการณ์ของเขาไม่ใช่ว่า30คนแล้วก็มาเห็นพร้อมกันแบบที่คนไปลงในโซเชียลไม่ใช่
มีกันแล้วกัน ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
อันนี้มันมีเหตุมีผลมากกว่านั้น
ใช่ครับมันมีเหตุการณ์มี story มีเหตุมีลำดับมีพฤติการแห่งคดี
ทนายยุทธกลัวไหมว่าการที่กระโดดเข้ามาเล่นเรื่องนี้ด้วยเนี่ยวันหนึ่งจะกลายเป็นแบบโอ้โหเป็นเหมือนมีดมาแทงตัวเอง
ก็ไม่ได้กลัวผมเชื่อว่า
หรือถ้าไม่มั่นใจไม่ลงมาอย่างนี้
ใช่ครับ ผมไม่มั่นใจผมไม่จะไปลงได้ไง เพราะผมก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมลงมาปุ๊บผมโดนด่าไปครึ่งประเทศแล้ว
โดนไปครึ่งแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้จะอีกครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ก็อีกครึ่งหนึ่งอาจจะรักผมคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
อ้าวโอเคพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยกับทนายของครูปรีชาอยู่นะครับทนายยุทธครับทนายยุทธครับผมขออนุญาตถามแบบน่าเกลียดสักนิดนึงนะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ไหม
ส่วนได้ส่วนเสียในรูปแบบไหนฮะ
ในการที่จะเป็นทนายให้ทางครูปรีชา
ก็ตัวผมเองไม่ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะ ถือว่าเป็นทนายความที่เป็นทนายอาชีพ
รับจ้างอะ ถูกไหมฮะก็คือรับจ้างเขา
ครับผมเป็นทนาย อิสระนะครับ
มีส่วนแบ่งมาจาก30 ล้าน
อ๋อไม่มีฮะ
ถ้าชนะเอาไปครึ่งหนึ่ง 15ล้านหรือ 10 ล้านเนี่ยหรือเรียกว่าขอ10
อ๋อไม่มีฮะ ไม่มีฮะ
ล้าน
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลย
ครับเป็นข้อตกลงในการจ้างทนายความปกติทั่วไปของทนายทั่วไปอยู่แล้ว ครับ
ส่วนเรื่องของคดีแพ่งล่ะฮะ
คดีแพ่งก็เป็นเรื่องของอีกท่านทนายหนึ่ง
คือไม่เกี่ยวกับทางทนายยุทธ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คดีแพ่งนี่มีโอกาสไหมเท่าที่ดูแล้ว
อันนี้ผมไม่อาจจะไปก้าวล่วงตรงนั้นนะฮะขออภัยเพราะว่ามันเป็นมารยาททนายความ
ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะทางทนายยุทธเองได้มีการไป ฟ้องเองกับทนายกับครูปรีชาเนี่ย
ครับ ครับ
ไปฟ้องอะไรบ้าง
ก็ในส่วนของข้อหายักยอกทรัพย์สินหายกับรับของโจร นะครับในส่วนของอาญา
ครับ
ครับซึ่งก็นัดศาลท่านก็นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่4มิถุนายน นะครับเวลา 9 โมง
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราจะไปวิดีโอคอลนะครับหาทางครูปรีชานะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครู
ครับสวัสดีครับ
และแหมผมคิดว่าพระ ดูใสสะอาดมาก ฮะครูครับ
ครับ
วันนี้ขึ้นศาล ไปฟ้องเองแล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงขึ้นไปฟ้องเองครับครูครับคือรู้สึก มันเครียดเหรอครับที่ทางตำรวจเขาไม่ส่งฟ้องอัยการไม่ส่งฟ้องอย่างเงี้ย
ก็ใช้สิทธิตามกฎหมายครับ
ครับมั่นใจแค่ไหนครับ
ตำรวจสั่งไปฟ้องแต่ว่าฟ้องเองครับ
มั่นใจแค่ไหนครับครั้งนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจมาก
ใช้ถูกต้องครับ
ครับผมครูปรีชาครับผมถามอย่างนี้พยาน10 ปากเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเป็นพยานเก่าไม่ใช่พยานใหม่ด้วยเหรอฮะ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ครับของวันที่31 ตุลา เป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
เป็นพยานที่เพิ่งไปเจอใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่ใหม่ครับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ของวันนั้นนะครับ
เข้าใจฮะแต่ว่าหมายความว่าเป็นพยานใหม่ที่เพิ่งเจอหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อพยานเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็ รอดูเหตุการณ์ว่าเราได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
ครับ
พอเขามองดูแล้วว่าเรา น่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็เลยเดินมาช่วย
ก็เลยเดินมาช่วยคือครูไม่ได้ไปขอให้เขาช่วยนะ
ครับ แม้ครับทนายเขาติดต่อทนายเขาไปสอบพื้นที่
ครับ
ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ลงพื้นที่เองครับทนายเขาไปเจอมาเองครับ
ครับผมก็คือครั้งนี้มั่นใจถูกไหมครับทั้งอาญาทั้งแพ่งมั่นใจ
มั่นใจครับ ครับผม
ครับผมครูครับผมขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง เห็นคุณฟ้าน้ำเต้าหู้เขามีการพาดพิงถึงครู
ครับ คุณฟ้าเขาพาดพิงว่าไงครับ
ก็ที่เขาพาดพิงบอกว่าตอนแรกครูจะไปให้ทางทนายเดชา ขึ้นมาเป็นทนายให้แต่ว่าฟ้าบอกครูเป็นคนใช้ไม่ได้นู่นนี่นั่นตัวครูเองก็ไม่เคยมาดูแลพยานเลยทิ้งอิเละเขะขะหมด
ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับคุณหนุ่ม
ครับนำเรียนเลยครับ
ในเรื่องของพยานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีทนายของพยานเขาต่างหากซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะครับ
ฮะ
ของผมก็จะมีทนายของฝ่ายโจทก์พยานเขาก็จะมีทนายของเขาเป็นผู้ดูแล
ครับ
นะครับในส่วนที่คุณฟ้าพาดพิงเนี่ยคุณฟ้าไม่เข้าใจเรื่องของกฎหมาย คุณฟ้าก็จะใช้ เรื่องของ ทักษะการคิดในส่วนตัวเขาแต่จริงๆเรื่องของกฎหมายเนี่ยพยานเขาจะมีทนายของเขา
ครับ
นะครับที่ดูแลอยู่
ครับขอโทษนะฮะตอนนี้ตกลงแตกคอคุณฟ้าใช่ไหม
ไม่ได้แตกคอครับ
ไม่ได้แตกคอ
ยังเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมายความว่าไงฮะ
ก็เคยเตือนน้องเขาไปทีหลายครั้งว่าเรื่องของการให้ข่าว คือน้องเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
เมื่อน้องเขาไม่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย บางทีน้องก็ไปให้ข่าวช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นแล้วเนี่ยเหมือนตัวเองรู้ดีไปหมดไง เมื่อเหมือนว่าตัวเองรู้ดีเนี่ยพี่ก็เตือน
ครับ
ว่าบางเรื่องเนี่ยตัวเองไม่ได้รู้
ครับ
ตัวเองพูดไปเนี่ยทำให้คนอื่นเขามองในภาพรวมของครูในลักษณะของ
ครับ
คุณฟ้าเนี่ยเหมือนอยู่ในเหตุการณ์
ก็คือเรียกว่าไม่
ก็ได้เตือนน้องเข้าไปว่าบางเรื่องเนี่ยที่ไม่รู้เนี่ย นะครับก็ยังพูดไม่ได้
ก็คือเรียกว่าไม่ได้แตกคอกันถูกไหมฮะเพียงแต่เตือน
ครับ ครับ
แค่ร้าวๆร้าว
เพียงแค่เตือนน้อง ครับ
ๆนะฮะครูครับ ตกลงคุณฟ้านี่ก็เป็นญาติครูจริงๆป่ะเนี่ยผมสับสนไปหมดแล้วตอนนี้เขาบอกเขาเป็นญาติครูแล้ววันนี้คือยังไงกันแน่เนี่ยเป็นญาติหรือเปล่า
ครับ คุณฟ้าเนี่ยคือเป็นเพื่อนของพี่สาว นะครับ
ตกลงเป็นญาติไหมเอาชัดๆครู
ไม่ใช่ญาติครับแต่เป็นเพื่อนของพี่สาวครับ
เอาไม่ใช่ญาตินะ
ครับ
เป็นแค่เพื่อนพี่สาวไม่ใช่ญาติครูนะ
ใช่ถูกต้องครับ
เอาแล้วเขามาเกี่ยวอะไรกับครูอ่ะ
เขาก็มาเที่ยวบ้านแล้วเขาก็มารู้เรื่อง แล้วเขาก็เหมือน มีความรู้สึกดีๆอยากจะช่วยพี่นะครับ
อ๋อฮะ
พอช่วยไปช่วยมาแล้วพี่ก็เตือน ไปเขาก็รู้สึกว่าเขางอนไปหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อเหรอ ครูครับแต่ครูมั่นใจทางธนายุทธแค่ไหนครับที่ครั้งนี้เนี่ยบอกว่าจะมาพลิกเกม
ทนายวรยุทธ์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ได้รู้เรื่องราวของผมมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
อืม
แล้วท่านก็คอยเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ให้เป็นบางเรื่อง แล้วท่านก็ได้ลงพื้นที่เองอะไรเองท่านก็
ครับ
จริงๆแล้วท่านก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าผมทำลอตเตอรี่หายจริงแต่ท่านก็ลงพื้นที่ด้วยตัวท่านเอง
ครับ ครับ
เมื่อท่านลงพื้นที่สอบถามข้อมูลต่างๆแล้วท่านก็ได้พบความจริงของท่านเองนะครับท่านก็รับคดีเต็มร้อยที่จะช่วยเหลือทางด้านผมให้ในเรื่องของการคดีอาญานะ
โอเค ครับ อืม ครับผมเอาละครับครูครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูครับครับ เอาละฮะก็เรียกว่านั่นคือเป็นครูปรีชาก็ออกมายืนยันนะฮะว่ากับคุณฟ้าเองก็ไม่ได้เป็นญาติแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้แตกคอกันแค่ร้าวๆนะแค่ร้าวๆส่วนเรื่องคดีความก็มั่นใจว่ายังไงซะแน่นอนเกมพลิกแน่นอนมีอะไรอยากจะฝากถึงทาง ทนายตั้มหรือทางทีมทนายฝั่งนู้นอ่ะ
ครับก่อนผมจะฝากจะจบรายการใช่ไหม
เชิญฮะอยากจะพูดอะไรเชิญ
ก็ผมอยากจะพูดในความคืบหน้าในส่วนที่มีการร้องเรียนที่
เชิญฮะ
ปลัดรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะตอนนี้ท่านมีหนังสือแจ้งมาว่าส่งเรื่องให้กับ
ครับ
DSI เพื่อพิจารณาว่าจะรับเรื่องหวย30 ล้านนี้นะครับ
อ๋อ
ว่าเป็นคดีพิเศษหรือไม่
คือทางทนายยุทธเนี่ยได้มีการไปร้อง
ใช่ครับที่ก็เคยพาคุณครูเข้าไปร้องที่ปลัดกระทรวงยุติธรรมนะฮะตอนนี้ท่านมีหนังสือแจ้งมาแล้ว
ครับว่า
นะฮะว่าตอนนี้เนี่ย ท่านส่งเรื่องไปให้กับ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ DSI นะ
นี่นะฮะ
ครับ
ก็คือส่งเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว
ส่งเรื่องไปเพื่อพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะครับ
ครับผมถ้ารับแล้วฮะ
ถ้ารับก็ต้องเรื่องทั้งหมดก็ต้องส่งไปที่ DSI ก่อน
ย้ายไปนู่นอีก
ใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะจบ
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะจบ โอ้โห
ครับ
เนี่ยนะฮะก็เป็นหนังสือร้องทุกข์นะฮะแจ้งผลการดำเนินการร้องกรณีร้องทุกข์
ครับ
นะฮะเรียนนายปรีชาใคร่ครวญนะครับแล้วก็นางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์นะฮะอ้างถึงหนังสือร้องทุกข์นะครับแล้วก็ในนี้ก็บอกว่าได้มีการส่ง ส่งต่อแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ้าวอยากจะพูดอะไรกับทางทนายฝั่งนู้นเชิญครับ
ก็อยากจะก็มีจริงๆก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเห็นเขาตอนนี้เขามีสองฐานะก็คือว่าในส่วนทั้งมูลนิธินะครับแล้วก็ในส่วนของทนายความนะครับถ้าทนายอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะขึ้นไปเองเนี่ยก็อยากจะให้เขาแสดงตัวให้ชัดเจนหรือบอกให้ชัดเจนว่า
บอกห้องนี้เลยฮะ
บอกให้ชัดเจนว่า เราไปจะไปศาลนี่นะฮะไปต่อสู้คดีในศาลเนี่ยไปในฐานะมูลนิธิหรือว่าทนายส่วนตัว ที่รับจ้างไป
ไปในฐานะมูลนิธิหรือทนายส่วนตัว
ทนายส่วนตัวที่ว่าจ้างไป
ที่ว่าจ้างไป
ใช่ครับ
ฝากถามแค่นี้
ฝากถามแค่นี้เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่สองฐานะผมก็เลยไม่รู้ว่าผมสู้อยู่กับมูลนิธิหรือสู้อยู่กับเขา
โอ้โหฝากไว้ถ้าเจ็บปวด
ครับ
เอาละครับงานนี้ไม่จบง่ายๆจริงๆผู้ชมครับเดี๋ยวดูภาคต่อไปนะฮะของหวย30 ล้านว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับวันนี้นะฮะขอบคุณนายยุทธครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดรติว G5 Essence นะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินและบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ